สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเทคนิคง่ายๆจากการซักผ้าเปื้อนคราบเชื้อรานั่นเองจ้า อีสกปรกเนาะพี่น้องเนาะ ปะต้มน้ำเด้อค่ะ ว่าจะเป็นน้ำเดือดจ้าผสมกันพี่น้องจ้า หรือว่าจะเป็นน้ำอุ่นก็ได้เนาะ เทผงซักฟอก แล้วก็ยาสีฟัน ใส่เกลือเล็กน้อย ตามด้วยน้ำส้มสายชูจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ เราก็ทำการคนค่ะพี่น้อง เปิดน้ำผสมเด้อ ถ้าน้ำมันเดือดหรือว่ามันร้อนเกินจ้าพี่น้องจ้า คนค่ะ ให้มันเข้ากันจ้าพี่น้อง คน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 ค่ะ ผู้ใดมีกะละมังใหญ่ก็ใส่กะละมังใหญ่ตามผ้าตาม อ่า ตัวที่เราสิเอามาใส่เนาะ อันนี้เป็นตุ๊กตาเด้อค่ะพี่น้อง ตุ๊กตาของลูกสาวพี่น้องจ้า มันถูกน้ำจ้า ก็เลยบ่ได้ซักจักเทื่อพี่น้องจนเกิดการเป็นเชื้อราค่ะ เป็นคราบแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง ทำการแช่ไว้เด้อค่ะ ถ้าตุ๊กตาตัวน้อยที่จริงหรือว่าผ้าค่ะ เสื้อนักเรียนจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เราก็นำมาแช่ได้ แต่ว่าตัวนี้ของนางบีบ่มีกะละมังใหญ่พี่น้องจ้า ก็เลยทำการชุบค่ะ เพราะว่าในตัวตุ๊กตานี่มันจะมีในส่วนของตัว อ่า นุ่นเก็บ เก็บ เก็บน้ำทางในพี่น้องจ้า เราก็เอามาแช่จ้ะ ทำการแช่ไว้ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง หรือจะทำการขยี้ค่ะ เอาน้ำที่เราผสมนั่นล่ะค่ะพี่น้อง มาขยี้เห็นบ่ค่ะ คราบมันก็จะหลุดร่อนออกเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เป็นเคล็ดลับและเทคนิคง่ายๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่นางบีก็เอามาแช่ไว้สักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็เอามาเอามือทำการขยำค่ะ ขยี้ค่ะ ให้มันออกจ้ะพี่น้อง ก็หลุดออกร่อนออกง่ายง่ายพี่น้องเอ้ย เทคนิคนี้ผู้ใดบ่เคยลองใช้ก็สามารถลองไปปรับใช้ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ง่ายอีหลีจ้า หลังจากที่เราแช่ไว้ค่ะ ให้มันอมน้ำค่ะ น้ำที่เราผสมไว้นั่นล่ะค่ะ เราก็มาทำการขยี้แบบนี้ล่ะพี่น้อง ขยี้ไปเรื่อยๆจ้ะ ขยี้มันก็สิหลุดออกอย่างง่ายแรงพี่น้องจ๋า เป็นคราบเหม็นแรงแหมพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่ามันจะง่ายอิหยังขนาดนี้ ทำการขยี้ค่ะ ล้างให้เรียบร้อยจ้ะ หลังจากนั้นค่ะ ที่คราบมันหลุดมันร่อนแล้ว นางบีก็เอาไปลงในส่วนของ เครื่องซักผ้าพี่น้องจ๋า ให้เขาปั่นแล้วก็ให้เขาอบแห้งไปในตัวพร้อมอีกเที่ยหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง มันสิง่ายค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันกิน มันอมน้ำพี่น้องค่ะ เราสิมาซักแบบมือเปล่า โอ๊ย บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นเคล็ดลับและเทคนิคง่ายๆจ้ะ เห็นบ่สังเกตเบิ่ง คราบที่เมื่อกี้นี่เป็นคราบดำๆ คราบเชื้อราเด้อจ้ะพี่น้อง มันถูกน้ำ หลังจากนั้นค่ะ นางบีก็จะบีบน้ำออกค่ะ น้ำที่เราแช่ส่วนผสมทั้งหมดจ้ะ แล้วเราก็เอาไปลงในส่วนของเครื่องซักผ้าจ้ะพี่น้อง ให้มันปั่นในตู้ ให้มันเขาอบแห้งจ้ะ นี่ง่ายบ่พี่น้องจ๋า เบิ่งสังเกตคราบแต่ส่ำนี้ก็หลุดร่อนออกหมดแล้วจ้ะ จากเมื่อกี้ดำๆเนาะ อันนี้หลังจากที่เราปั่นแล้วจ้า นี่เราก็จะนำออกไปตากข้างนอกพี่น้องจ๋า ไปตากแดดจ้า สังเกตเลยบ่มีคราบแล้วก็หอมพร้อมจ้าพี่น้อง อู้ย ก่อนสิเอามาซักเหม็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย คราบเชื้อรานี่ ส่งผลหรือว่าส่งกลิ่นไม่ดีให้กับสุขภาพพร้อมเด้อจ้ะ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดบ่รู้เคล็ดลับเทคนิคง่ายๆจ้ะ ก็นำมาแบบนี้แหละพี่น้องนี่ หลังจากมันแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ขาวจันพานอยู่จ้า ผู้ใดบ่รู้เคล็ดลับก็ลองใช้เบิ่งเด้อจ้า